ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับ ตอนนี้อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวจะออกจากประแจนะครับ เข้าสู่ทางด้านขวามือนะฮะ ทางที่ 4 นะครับ นับจากทางด้านซ้ายนะครับ ทำขบวนโดย QSY 5207 นี่นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วิ่งผ่านไปเลยนะครับ มีทางด้านขวาเป็นขบวน 258 นะครับ จอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 แล้วพบกันใหม่นะครับ